สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับบุหงาพาเพลินค่ะ วันนี้พามาดูไอเดียนะคะ บ้านทรงกระทัดรัดนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนด้วยงบประมาณนะคะ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ จ้างช่างบ้านเรานะคะ เบ็ดเสร็จ สี่หมื่นสี่พัน ค่าอุปกรณ์ สามหมื่น ค่าช่าง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ก็เป็น สี่หมื่นสี่พัน นะคะ จ้างช่างบ้านเรานะคะ ขนาดกระทัดรัดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กระดิ่งด้วยนะคะ แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปของบุหงาพาเพลิน พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยจ้าทุกคนนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บข้าวนะคะของเจ้าของบ้าน ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณหมอเล็กด้วยนะคะ หมอเล็กเจ้าของบ้านเนาะ หลังนี้จะเป็นบ้านของหมอเล็กนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่เก็บข้าวนะคะ ทุกคน เราสามารถดัดแปลงเป็นบ้านของเราเองทรงกระทัดรัดก็ได้นะคะ หรือจะเป็นครัวหรือจะเป็น ที่นั่งเล่นได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่เราเนาะ ในส่วนของ หลังคาจะเป็นสองสเต็ปนะคะ หนึ่งสเต็ป สองสเต็ปนะคะ หลังคาสีเขียวค่ะทุกคน แล้วก็ ในส่วนของขนาดจะเป็นสามเมตรคูณด้านยาวหกเมตรลักษณะนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ นี่นะจ๊ะทุกคนก็ ตรงนี้จะเป็นหลังคาสีเขียวนะคะ จะมีเชิงชายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ตรงนี้จะเป็นฉาบนะคะ ฉาบเบ็ดเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ทาสีนะคะ ทุกคน ฝั่งขวามือจะมีบล็อกกระจกแก้วนะคะ อยู่ด้วยกันสี่ สี่จุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ยาวไปหกเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของสเต็ปด้านหน้าที่ยื่นออกมาจะยื่นออกมาประมาณนะคะ สองเมตรนะคะ ทุกคน จะเป็นลักษณะเทลงนะคะ จะเป็นโมเดิร์นเทลงลักษณะนี้เนาะ โครงสร้างจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ ทุกคน เสาก็จะเป็นนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ เสาก็จะเป็นเสาเหล็กเช่นกันนะคะ ทุกคน ในส่วนของที่ยื่นออกจากตัวบ้านนะคะ ก็จะยื่นประมาณ แปดสิบ นะคะ แปดสิบ เซนติเมตร โครงสร้างเหล็กอย่างดีนะคะ ทุกคน อาจจะมืดนิดนึงค่ะ ทุกคน เพราะว่า ช่วงนี้ช่วง นี่นะคะทุกคนช่วงนี้จะเป็นช่วงพายุเนาะทุกคนนะคะ พอดีบุหงามาซื้อของมองเห็นบ้านก็เลยสอบถามอ๋อเป็นบ้านหมอเล็กเลยขออนุญาตหมอเล็กเรียบร้อยต้องขอบคุณหมอเล็กด้วยที่ให้มาถ่ายนะคะ นี่นะคะจะเป็นเหล็กอย่างดีเนาะส่วนที่ยื่นออกมาก็ประมาณสองเมตรได้นะคะ ทุกคนลักษณะนี้ อ่า เดี๋ยวไปดูฝั่งขวาก่อนเนาะ ฝั่งขวาแล้วก็ด้านข้างนะคะ ทุกคนอ่ะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านขวาของตัวบ้านอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ นี่นะคะจะเป็นสเต็ปลักษณะนี้มีสองพักเนาะหนึ่ง สองลักษณะนี้นะคะ ในส่วนความสูงของเสานะคะ จากตรงนี้ นะคะ ก็จะประมาณสามเมตรนิดๆสามเมตรยี่สิบโดยประมาณนะคะ ถึงพื้นลักษณะนี้นะคะ เสาจะเป็นเสาเหล็กนะคะ ฝั่งขวามือก็จะมีบล็อกกระจกแก้วอยู่ด้วยกันสี่เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังก่อนเนาะ ก็จะเป็นลักษณะ โมเดิร์นนะคะ ก็จะไม่สูงมากนะคะ ดั้งก็ไม่สูงมากเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บข้าวนะคะ เราสามารถดัดแปลงเป็นบ้านเราก็ได้นะคะ ทุกคนนี่อยู่ด้านหลังนะคะ ฝั่งนี้อยู่ด้านหลังนะ ถ้าเราดัดแปลงเป็นห้องนอนอะไรอย่างนี้เราสามารถที่จะติดหน้าต่างเพิ่มนะคะ ก็ตีซะว่าเราเอาหน้าต่างนะคะ ก็เท่าที่บุหงารู้มานะคะ หรือว่าเท่าที่ถามผู้รู้ก็หน้าต่างตกช่องนึงก็ พันกว่า สองพัน นะคะ ถ้าเราเอาแบบบ้านเลื่อนหรือเราจะเอาแบบว่าสิ่งที่มีมาประยุกต์ก็ได้ สมมุติว่าใครอยากสร้างบ้านหลังกระทัดรัดหลังนึงนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้ว่า โอ้ ถ้าเกิดเราอยากได้บ้านแต่เอาแบบงบประหยัดเนี่ย ก็อาจจะเพิ่มจากตรงนี้นิดนึง เพราะว่าตรงนี้ไม่มีหน้าต่างนะคะ เนื่องจากเป็นที่เก็บข้าวนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็สามเมตร คูณความยาวหกนะคะ ลักษณะนี้เราอาจจะใส่หน้าต่างเพิ่มก็ได้ ถ้าใครทำเป็นบ้านกระทัดรัดของตนเองนะคะ โอ้นะคะ กว้างมากเลย งบ สี่หมื่นสี่พัน ถือว่า โอเค safe safe ที่ได้ราคานี้เนื่องจากเป็นช่างบ้านเรานะคะ ทุกคน เหล็กก็เป็นเหล็กอย่างดีนะ นี่นะคะ โอเค เราดูจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะยกพื้นนะคะ สูงประมาณ นี่นะคะ จะเป็นลาดชันขึ้นนะคะ สูงประมาณหนึ่งไม้บรรทัดหรือ สามสิบเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูนะคะ ประตูที่มีอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ประตูใหม่เนาะ เราสามารถที่จะแมทได้ ถ้าใครอยากได้ประตูใหม่ก็ซื้อได้ตามใจชอบ ก็อาจจะเพิ่มงบนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูที่ความสูงนะคะ แปดสิบเซนติเมตรคูณความสูง สองเมตรลักษณะนี้ ตรงนี้ก็จะมีช่องลมนะคะ ช่องลมเป็นแบบไม้นะคะ ไม้สมัยก่อนเนาะทุกคน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเปิดไปดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนถามว่าทำไมได้ สี่หมื่นสี่พัน ข้างในยังไม่ได้ฉาบนะคะ ทุกคนแต่ว่าการก่อบล็อกเนี่ยแนบเนียนมากๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ข้าวเนาะยังอยู่ช่วงระหว่างเก็บเกี่ยวนะคะทำรอข้าวเนาะ ตรงนี้จะเป็นลาดพื้นซีเมนต์นะคะ ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ อ่าเข้ามาปั๊บ จะเป็นลักษณะการก่อบล็อกโอบนะคะ ข้างในก็ไม่ได้ ไม่ได้ฉาบนะคะ ทุกคนแต่ดูจากการก่อบล็อกนี่คือแนบเนียนมากๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ข้างบนไม่ได้ตีฝ้านะคะ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ถ้าใครเอาไว้เป็นบ้านสวนนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะเราทำไว้บ้านสวนของเราก็ได้นะคะ คือถ้าอยากให้มันโล่งกว่านี้เราก็ติดหน้าต่างนะคะ ถ้าอยากประดัดประหยัดก็อาจจะติดตรงนี้หนึ่งสองสามด้านถือว่าโล่งแล้วก็เปิดรับลม แค่นี้เป็นอันจบ อาจจะเพิ่มจาก สี่หมื่นสี่พัน ประมาณ ไม่เกิน ห้าหมื่น อะไรเงี้ย คืออยู่ที่เราเราอาจจะใช้หน้าต่างที่เป็นแบบประหยัดก็ได้เนาะอาจจะมีอยู่แล้วเอามาเพิ่มเติมได้ อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะ ว่าถ้าใครอยากทำบ้านแบบงบพอเพียงนะคะ อาจจะโชว์ในส่วนของการฉาบภายนอกแล้วก็ภายในก็เป็นนี้ก็ได้ แล้วก็ในส่วนของพื้นเนาะ เราก็อาจจะอันนี้จะเป็น เทเทหยาบนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเราไว้ใส่ข้าวเนาะถ้าใครอยากขัดมันก็ทำเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ บอกช่างได้เนาะนะคะ ทุกคนก็เพิ่มงบอีกนิดหน่อยก็ถือว่าทำเป็นบ้านของเรา แล้วก็ตรงนี้สามารถเป็นไอเดียร้านค้าได้เช่นกันนะคะ ทุกคนก็เป็นได้หลากหลายงั้นเดี๋ยวจะพาไปดูจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ ยาวมากนะคะหกเมตรเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะเป็นเหล็กอย่างดีเนาะ เบ็ดเสร็จ สี่หมื่นสี่พัน รวมช่างรวมอุปกรณ์นะคะ ทุกคนพออยู่นะ ทุกคนพออยู่มากๆเลยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นจากด้านหลังไปด้านหน้าค่ะ ทุกคน กว้างมากนะคะ ถ้าใครจะดัดแปลงเป็นร้านค้าเป็นบ้านพอเพียง บ้านสวนนะคะ เป็นเถียงนาน้อยได้หมดนะคะ หรือจะเป็นร้านกาแฟร้านของชำนะคะ ได้หมดเลยเนาะ ถือเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่วันนี้บุหงาพามาดูนะคะ บ้านหลักของหมอเล็กจะอยู่ด้านนี้นะคะ ทุกคน อู้น้องไก่เยอะจังเลยอ่ะโอเค วันนี้บุหงาก็พามาชมนะคะ อีกหนึ่งไอเดียนะคะ บ้านแบบ งบประหยัดนะคะ แล้วก็เป็นทรงกระทัดรัดน่ารักกำลังดีเลยเนาะด้วยงบประมาณนะคะ สี่หมื่นสี่พัน นะคะ ค่าช่าง หนึ่งหมื่นสี่พัน อุปกรณ์ สามหมื่น เบ็ดเสร็จอยู่ในนี้ สี่หมื่นสี่พัน ได้หลังกระทัดรัดน่ารักเลย ใครอยากได้บ้านสวนก็อาจจะเพิ่มเติมทำหน้าต่างเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ตีงบเพิ่มอีกนิดหน่อยขึ้นอยู่กับว่าเราเอาหน้าต่างแบบไหนเนาะ อาจจะลาดพื้นขัดมันเพิ่ม ก็เพิ่มตังอีกนิดหน่อยเช่นกันก็ถือเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ เราไม่ต้องไปจ้างช่างแพงหรูหราก็ได้เนาะ เอาช่างบ้านเราก็ประหยัดไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนชอบไหมเอ่ยนะคะสำหรับคลิปนี้บุหงาก็ต้องขออนุญาตขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมีอีกหลายไอเดียมานำเสนอสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆ ลาไปพร้อมกับบรรยากาศนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ขออนุญาตไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ